อ่ะวันนี้เนาะพวกเรา ATLAS มาร่วมกับFC Mobile แล้วก็
ครับผม
EA Sports เป็นไงบ้างครับมาโชว์
ก็
เนาะ
สนุกครับเหมือนมางานกีฬางานแบบมาเจอเพื่อนมาเจอกับเพื่อน
ครับผม
ใช่ผมก็ขอบคุณทาง FC Mobile มากนะครับที่เชิญพวกเรามางานในวันนี้นะครับผม
จะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเล่นสงกรานต์ที่นี่ครับผม
ใช่
จริงๆเกมนี้ก็เออร์วินกับแท็กก็เล่นอยู่แล้วด้วยอย่างที่ทุกคนเห็นไป
ครับอย่างวันนี้เรานำความสนุกอะไรมามอบให้กับแฟนคลับที่นี่บ้างครับ
วันนี้เหมือนมาเที่ยวเนาะ เหมือนเป็นดีเจเปิดเพลงให้ทุกคนเต้น
แล้วร้องเพลงมาสนุกด้วยกัน
ใช่ครับผม
เหมือนมาเผยแพร่วัฒนธรรมให้ฝรั่งรู้จากมังคุด
มังคุดมังคุด
เรียกว่ามาร้องเพลงและมาเล่นเกมครับผม
กับ EA Sports FC Mobile ที่เป็นแบบสปอนเซอร์ในวันนี้ครับเราเป็นยังไงบ้าง
ต้องบอกว่าถูกใจพวกเรามากๆเพราะว่าส่วนตัวผมเนี่ยเล่นประจำอยู่แล้วครับผมเออวิ่งก็เล่นประจำอยู่แล้วก็พอรู้ว่าเราได้มาร่วมงาน FC Mobile เนี่ยตื่นเต้นมากๆเลยครับผม
อย่างบรรยากาศเห็นแล้วเป็นไงบ้างครับของทุกคน
จริงๆ
enjoy มาก
คิดถึงนะครับบรรยากาศแบบนี้หลังจากโควิดหลายปีก็เงียบไปอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าคือแล้วสำหรับผมมาผมตื่นเต้นมากเพราะเป็นครั้งแรกที่ผมได้มาสีลม
ครับ
ผมรู้สึกว่ามันดูน่าสนุกมากแล้ววันนี้ตอนเล่นก็สนุกมากจริงๆด้วยใช่ครับก็ดีครับ
เตรียมอุปกรณ์หรือว่าความพร้อมที่จะเปียกยังไงบ้าง วันนี้
เตรียมใจมาเปียกเต็มที่อยู่แล้วครับผมใช่ก็ ครับผมคือเราเตรียมโชว์มาให้ทุกคนได้สนุกกันในวันสงกรานต์ปีนี้นะครับผมก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราได้นะครับผม
อย่างอุปกรณ์เนี่ยเราเน้นไหม
ครับผมก็
ปืน
ฉีดน้ำปืนฉีดน้ำมีปืนฉีดน้ำครับแล้วก็มี ดูแล้วแต่งานด้วยแล้วอย่างอันนี้ก็คือทีมเขาก็มีที่กั้นน้ำให้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับกันพวกอุปกรณ์ต่างๆสนุกครับสนุก
บรรยากาศผู้คนเหมือนได้กลับมาแบบ happy ในสงกรานต์หลังจากที่เราเจออะไรอย่างเงี้ยเรามองไงบ้าง
สนุกมาก
ความสนุกกลับมาอะไรอย่างเงี้ย
สนุกมากครับผมไม่เคยมาสีลมเลยมาเล่นสงกรานต์สนุกมาก
ครั้งแรกอ่ะเนี่ย
ใช่ ใช่ก็เลยม่วนจอยสนุกมากเลยครับ
แล้วจะเดินไปลูกเดินตั้งแต่ต้นยัน ท้ายซอยไหม
อาจจะไม่ทันวันนี้
ไม่ทันใช่
คือจริงๆถ้าเกิดเราว่างเนี่ยมาแล้ว
อาจจะได้ม่วนจอยต่อที่นี่
แต่ว่าสงกรานต์ยังมีอีกหลายวันอาจจะมาก็ได้ครับผม
ฝากหน่อยกิจกรรมดีๆของทาง EA Sports และ FC Mobile สำหรับการได้จัดงานในวันนี้ครับ
ครับผมก็อยากฝากFC Mobile กับทุกคนด้วยนะครับเป็นบูธที่มีกิจกรรมให้เล่นครับผมแล้วก็มีของรางวัลให้นะครับอยากให้ทุกคนเดินผ่านไปผ่านมาแล้วมาแวะเล่นกันได้มาจอยกันได้นะครับผมบอกว่าสนุกแน่นอน
ใช่แล้วใครยังไม่โหลด FC Mobile นะครับผมก็โหลดได้เลยแล้วก็ไปเล่นกันช่วงพักเครียดนะครับ
ผลงานของเราหน่อยตอนนี้ร้านมีอะไรอยู่บ้างครับ
ล่าสุดเลยพวกเราเพิ่งปล่อย
เพลงใหม่
Light It Up ครับผมเป็นเพลงใหม่ที่เราปล่อยออกมาเหมือนต้อนรับปีใหม่ไทยไปด้วยเหมือนแบบเป็นแสงสว่างให้ทุกคนให้ทุกคนแบบ happy ขึ้นมาในช่วงสงกรานต์นี้ครับผมใช่
feedback เป็นไงบ้างครับ
อะไรนะครับ
ไปเช็คกัน
feedback
อ๋อ feedback จริงๆ
ดีกว่าคาดมาก
ดีกว่าที่คิดครับผม แล้วก็รู้สึกว่าคนอาจจะชอบเพราะว่ามันเซอร์ไพรส์สำหรับพวกเขาด้วยเขาแบบตอนแรกเขาอาจจะไม่ได้คิดว่าพวกเราจะปล่อยเพลงแบบนี้มาอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอปล่อยมาแล้วก็ค่อนข้างดีพอสมควร feedback ค่อนข้างดีครับผม
จริงเมื่อวานเป็นงานแรกที่เล่นแล้วคนก็ลองได้กันแล้วอ่ะก็เลยแบบเออดีใจมาก
มีท่าอะไรแบบให้ cover ให้เล่นกันใน TikTok หรืออะไรอย่างเงี้ย challenge อะไร
เฮ้ยเราลงไปแล้วเนาะ TikTok
ใช่จริงๆถ้าจะเป็นเพลงนี้ก็เต้นเต้นง่ายครับผมอยากให้ทุกคนได้ลองเต้นกันดูนะครับผม
หลังจากนี้งานของพวกเรามียาวไปถึงสงกรานต์หรือหลังสงกรานต์แล้ว
โอ้ ก็มีได้อีกครับมีได้อีก
มีได้อีกมีได้อีก
อย่างช่วงสงกรานต์ยาวไหมครับ14 15 16
ใช่ครับก็มียาวๆไปครับผมก็เราก็จะมอบความสุขให้กับทุกคนในทุกๆวันครับเพื่อให้เป็นแบบเหมือนเริ่มต้นปีใหม่ของปีใหม่ไทยที่ดีสำหรับทุกคนนะครับผม
ใช่แล้วก็
ฝากเลยครับฝากหน่อยร้านฝากผลงานฝาก
ภายในปีนี้นะครับผมปีนี้ 3 สิงหาคมนะครับก็จะมี ATLAS คอนเสิร์ตนะครับผมก็อยากให้ทุกคนรอติดตามรายละเอียดที่ ATLAS Official นะครับก็ น่าตื่นเต้นมากๆ 3 สิงหาคมครับผม
บอกไว้เลยว่าบัตรไม่แพง
เออ
ยัง
ยังเหรอรู้ราคาแล้วเหรอยังไม่รู้เลย
เราก็ไม่เคยทำแพงอยู่แล้วดิ
เดี๋ยวติดตามกันเนาะ
ครับผมอยากให้ทุกคนรอติดตามกันนะครับ
โอเคขอบคุณ ATLAS ค่ะ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปเลย insert วิดีโอไปก่อน
วิดีโอบอกไหมบอกได้กล้องไปเลยค่ะ
นี่พี่โอเคน้องจะอยู่ได้ไง
ขอแบบฝากนะ
1 2 3
ไป